โคตรชิลอ่ะ
ให้ออกมา ได้
ฮะ
เป็นเทเลอร์
เทเลอร์ใหม่มาแล้ว
นี่แกกลับมาหรือว่า
เอาเทเลอร์ใหม่เสร็จ
ตอนเย็นนะครับ ท่าน้ำนนท์นะครับใกล้
ไม่ลงเหรอ ยังไม่ขึ้นเหรอ
เห็นเนี่ยมาไก่อาร์ต เขาคนละลำไก่อาร์ตแล้วก็มาถึงโทรเรียกกัน
เลิกเสร็จแล้วเหรอ
ๆท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์
เดี๋ยวให้พี่เขาลงนี่ก่อนดีกว่า
โอเคนะครับใครอยากมานั่งเรือ ไลฟ์สดไลฟ์สด โคตรชิล
เสียตังค์
ผู้ชายเสียตังค์นะครับ
เห็นเนี่ยมาไก่อาร์ตเขาคนละลำไก่อาร์ตแล้วก็มาถึงโทรเรียกกัน เอาให้
วันนี้ก็ นั่งเรือเล่นนะครับ ไปอยุธยาอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรี ไกลไปไหมไกลไปแล้ว
มันจะลดราคาให้เก่งเลย
นี่ครับกัปตันเราครับกัปตัน แอปเปิลมีหมดนะครับ
แอร์เพอร์เพีย
เฮีย นะครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับกัปตันเราครับกัปตัน Sport Club เจ็ตสกี มีเรือมีทั้งเจ็ตสกีครับมีหมดนะครับ แพวันนี้ก็ นั่งเรือเล่นนะครับ ไปอยุธยาอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรี ไกลไปไหมไกลไปแล้ว Sport Club เจ็ตสกี มีเรือมีทั้งเจ็ตสกีครับมีหมดนะครับ แพ
ถ้าเราเลี้ยวเข้านี่เลยก็คือเราวนแบบที่แดงที่เราวนผ่านไป
ผู้ชายเสียตังค์นะครับ ก็ นั่งเรือเล่นนะครับ ไปอยุธยาอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรี ไกลไปไหมไกลไปแล้ว
หลังนี้เลย
ไปอย่างกับม้าเลยอ่ะ โคตรชิวอ่ะ นี่ครับกัปตันเราครับกัปตัน
เห็นเนี่ยมาไก่อาร์ต เอาคนละลำไก่อาร์ตแล้วก็มาถึงโทรเรียกมัน
ติ๊กดูนี่ว่ามัน โอเค
สวยสวยสวย อีก feel หนึ่งเลย ใครเอาเรือออกมา เออ
แอปเปิลมีหมดนะครับ
แอร์เพอร์เพีย
เฮีย นะครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ วันหยุดนะครับ ใครจะมานั่งเรือนะครับ เชิญนะครับที่ NBC นะครับ NBC
เลิกเสร็จแล้วเหรอ
นี่ครับ ท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์
เดี๋ยวให้พี่เขาลงนี่ก่อนดีกว่า
โอเคนะครับใครอยากมานั่งเรือ
เลิกเสร็จแล้วเหรอ
นี่ครับ ท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์
เดี๋ยวให้พี่เขาลงนี่ก่อนดีกว่า
โอเคนะครับใครอยากมานั่งเรือ
มันคือเอฟเฟกต์ของเก้าเก่าตอนนี้มันเป็นไอ้นี่ ใช่
นอนได้ฮะ เอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่
มันรุนแรงพ่อมันรุนแรง ข้าวก็นั่งมองก็เราตาม ไหลกัน ไหลกินไหลกัน ไม่ต้องรีบ รวมมา มันคือเอฟเฟกต์ของเก้าเก่าตอนนี้มันเป็นไอ้นี่ เสียตังค์
ข้าวก็นั่งมองก็ราคา
นี่ครับกัปตันเราครับกัปตัน
โต้ บ้านสุดารัตน์อ่ะ มองหลังคาแปลกๆเลย